ฉันรู้ว่ารักของเราจบลง และคงไม่มีหนทาง ที่จะคว้าเธอกลับมา ฉันรู้ว่าฉันต้องทนอ่อนล้า เหนื่อยต่อการห้ามใจ ไม่ให้รักเธออีกเลย ความจริงไม่คิดว่ามันยากเย็นเท่าไร จะทำใจให้เหมือนว่าไม่มีเธอ เช่นเดิม แต่กลับต้องหนักใจ เมื่อใจหนึ่งฉันพร้อมจะลืมทุกอย่าง และพร้อมจะไปให้ห่าง ให้ภาพความหลังลบเลือนออกไป แต่ใจหนึ่งก็รู้ว่าทำไม่ได้ ไม่พร้อมให้ใจทนทรมาน เมื่อยามที่คิดถึงเรื่องที่แล้วมา ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร แต่ทำไม ถึงจำ และยังรักเธอเรื่อยไป ทั้งทั้งที่รู้ว่าผลสุดท้าย เธอก็คงไม่มา ไม่อยากคิดมากอีกเลย ความจริงไม่คิดว่ามันยากเย็นเท่าไร จะทำใจให้เหมือนว่าไม่มีเธอ เช่นเดิม แต่กลับต้องหนักใจ
ดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เป็นสนุกแล้วก็มีอะไรให้ลุ้นระทึกมากเลยนะคะ คือแบบ ผีออกมานี่คือนั่งผวาเลยนะคะ ไม่ติดเก้าอี้เลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มารับชม My House บ้านขังวิญญาณด้วยกันค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
กลัวเกือบทั้งเรื่องเลย แล้วก็ฉากที่ ที่พี่เขาเหมือนแบบโผล่หน้าลงมาค่ะน่ากลัวมากปิดตาเกือบทั้งเรื่องเลยอะค่ะ
ผมมันเป็นหนังไทยที่ ต้องมาดูครับใครคิดว่าแน่เรื่องหนังผีนะครับต้องมาดูเรื่องนี้เลยครับจะได้รู้ว่าคุณแน่จริงหรือเปล่า
จะบอกว่าจุดไคลแม็กซ์นี่แจ๋วมากค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าไคลแม็กซ์จะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันนะคะ
ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง My House บ้านขังวิญญาณนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยแป้งก็ได้รับบทนำเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็พวกเราทุกๆคนนะคะ ทีมงานเนี่ยนะคะ ก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาจนประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็อยากจะให้นะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อยากจะให้เข้ามาดู My House บ้านขังวิญญาณกันค่ะรับรองนะคะว่ากลับไปเนี่ยไม่ได้แค่สยองขวัญแน่นอนนะคะ จะจะได้แง่คิดในเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวด้วยนะคะ ทั้งความรักนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องราวของครอบครัวนะคะ และแป้งเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยกลับไปนะคะ ต้องมีสติในการดำรงชีวิตแน่นอนค่ะ อย่าทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาทำลายชีวิตเราค่ะ ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ